คำว่ามีเมื่อพร้อม นี่เป็นคำที่ใช้ได้เสมอนะครับผม แต่ถ้าวันหนึ่งเรามีแต่ว่าเราไม่พร้อม สิ่งที่เราจะได้ตามมาคืออะไร แบ็คลิสอ่าเมื่อเราจะซื้อรถครับผม เราต้องค่อนข้างมีเมื่อพร้อม แต่ถ้าเรามีแล้วไม่พร้อม แล้วเราไปไม่รอด สิ่งที่เราจะได้เสมอคือคำว่าแบ็คลิสการมีรถหนึ่งคันเราต้องมีค่าอะไรมั่ง เตรียมไว้เลยหนึ่งค่างวดรถ
อืม
สองค่าน้ำมัน
อืม
สามค่าอะไร
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าอะไรสึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นยางอ่าค่าซ่อมบำรุงบำรุงสี่ครับ ค่าด่าน
อืม
อ่าสิ่งนี้มันอาจจะโดนแท้แน่นอน นี่แหละครับผม ในเมื่อเรามีสี่ค่านี้ครับ เราต้องมีเมื่อพร้อมจริง ๆนะครับ การซื้อซื้อรถหนึ่งคัน นี่เป็นสิ่งที่อยากจะเตือน เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกท่านไว้ ว่าการจะซื้อรถเราต้องพร้อมนิดนึงต้องวางแผนดีๆ อย่าประมาทเด็ดขาดชีวิตครับผม เอ้า อัปเดตรถเข้าใหม่ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo New City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบ ค่างวดเพียง หกพัน บาทนะป๊าดสวยจริงๆเลย แม็กนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กอ่าของ Honda ถ้าเป็นตัวนี้ตัว S จะได้แม็กกระทะ เป็นล้อกระทะจะไม่ได้แม็ก
อืม
พูดรู้เรื่องไหม
<laughs>
<laughs> เลขไมล์สี่หมื่นโล ชุดหุ้มเบาะหนังจากโรงงานพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start ป๊าดรถสวยจริงๆเลย แล้วคุณดูเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับผม เดิมหมด รถโคตรสวยเลย บางเดิมจากศูนย์นะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูด้วย สวยมาก ทะเบียนก็สวย เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปด จะขอซื้อทะเบียนอย่างเดียวไม่ได้นะ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด คันนี้นะครับ เพิ่งยึดยึดยึดมาจากแม่บ้าน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
แม่บ้านเขาซุกไอ้ไม้ตีผัวมา
อืม
เห็นไหม ไม่ตากผ้าแม่บ้านเขาซุกมาก <laughs> ออกรถศูนย์บาท ค่างวดเพียง หกพัน บาทกับ New City สองพันยี่สิบ โคตรสวยเลย สุดแต่งนะ มีแม็กให้เบาะหนังรอบคัน แล้วก็ติดเซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่มีนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง ตาไฟอย่างหล่อเลย อ่าโฉมเดียวกับป้ายแดงเลยครับตัวนี้นะห้องเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส หัวนงหัวน็อตง่ามแก้มฝากระโปรงเดิมหมดครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ กับ Honda New City สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปีแรกผ่อนเพียง หกพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หลังจากนั้นค่างวดผ่อน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้พร้อมส่งฟรีฮอดบ้าน ถ้าพี่น้องชอบให้พิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
เดี๋ยวเสี่ยสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจให้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านร่ำขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวย และก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยเงินล้านทุกคนนะครับผม แชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว